ให้ดูแม่
นี่เขาบอกดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่ แม่อยู่ไหน
แม่อยู่
แม่อยู่ไหน แม่โบกมือสิแม่
โอ้ยยอมยอมอีหลี
มันมองไม่เห็นอ่ะ
มันหลุด
ไหนดิ
หล่นเหรอแม่
แม่แม่โบกมือ เราไม่ได้ตัวเล็กๆนะคะ
ไอ้นี่อะไรมันร่วงมาเนี่ย
คุณคะ ดิฉันไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ เอ่อ อันนี้นะคะ
ใช่ คุณแล้ว เออ หอมดอกผักแยงยามฟ้าเลงขับลงมา แอบแอบ ขอบคุณนะคะ น่ารักมากเลย สีน้ำตาลกับสีส้ม ขอบคุณนะครับ
ผู้คนเป็นตาฮักประเพณีดีงาม เฮ็ดเกษตรพอเพียงเฮ็ดเกษตรพอเพียง เฮ็ดเกษตรพอเพียงประเพณีดีงามคนเป็นตาฮัก
รักมาก
ตัวตรงนี้เลือกไว้พี่จะไป ไปตรงที่โทรหาผมไม่ได้ผมจะ
รัก ถ้าหรือมันเคี้ยวดูก็ไม่รู้นะ เออ ดู ดูทับขา
มือหลบไปมันทำให้ภาพ
เป็นตากล้องก็ต้องรู้จักหลบมุมสิ
ได้ได้แต่อยากเห็นกล้องสองด้วยอ่ะ
ว้าว
อีกสี่ร้อยเมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อย
ผมโอเค ไม่มีอะไรเพิ่มเติม